เอาภาพก่อนเอาภาพก่อน
เอาจริงเหรอ
เอาภาพก่อน
ขนมเอ้ย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับเอ่อรู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างครับเล่าความประทับใจให้ฟังหน่อยครับผม
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มีงานวันนี้ครับผมก็ได้มายิ้มส่งต่อความสุขครับแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆที่น่ารักนะครับผมแล้วก็มาร้องเพลงแล้วก็พูดคุยกันครับ
ครับผมแล้วในวันนี้เนี่ยฝากอะไรถึงแคมเปญยิ้มทั่วไทยหน่อยครับผม
ครับผมก็ไม่ว่าทุกคนจะเจอเรื่องที่อ่าอาจจะทำให้ทุกคนเศร้าหรือว่าที่ทุกคนไม่ยิ้มอะไรเงี้ยก็อยากอยากส่งต่อรอยยิ้มครับให้ทุกคนผ่านสัญญาณนะครับเร็วแรงนะครับของ True Dtac นะครับผมก็มาร่วมยิ้มครับยิ้มยิ้มกันเพื่อรับของขวัญของ True Dtac กันครับ
ครับผมแล้วมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงลูกค้าของ True กับ ดี แท็ก ไหมครับ
ครับก็สนับสนุนนะครับไอ้ยขอบคุณ <laughs> ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับอ่าโฟร์ทนะครับแล้วก็ True Dtac นะครับผมแล้วก็มาเขาเรียกอะไรอ่ะมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมกับ True Dtac กันเยอะๆนะครับผม
โอเค
อ่ะโดยปกติเรื่องอะไรที่ทำให้โฟร์ทยิ้มคะ
เรื่องอะไรที่
ใช่
อะไรก็ทำให้โฟร์ทยิ้มได้ครับเพราะเพราะโฟร์ทเป็นคนยิ้มง่ายครับผม กินเกลี้ยง
ปกติเราเป็นคนโดนเส้นอะเนาะนิดเดียวเราก็ยิ้มแล้ว
อะไรครับ ใช่นิดเดียวก็ยิ้มแล้วอะไร
อะอย่าง moment วันนี้ที่ทำให้ยิ้มได้คือเรื่องอะไรคะ
พี่ไงพี่ทำให้ผมยิ้มได้
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แน่ๆ
พี่ด้วยครับ
ไม่โอ้โหโอเคโอเคเลยโอ้ทุกคนเลยเอาทุกคนแฟนๆด้วยเอ
แล้วก็พี่ด้วยครับ แล้วก็พี่เขาข้างหลังด้วยทุกคน
ต้องการอะไร
อ
อะไรครับ
เออ
ต้องการอะไร
ต้องการบ้านพร้อมที่ดิน
บรรยากาศในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
แค่นี้
เออบรรยากาศ
มัน fulfill เรายังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับก็เห็นแฟนๆเขาก็แย่งกันลงทะเบียนมาอะไรเงี้ยก็มีที่มามาได้แล้วก็มีที่ดูที่ live streaming อะไรเงี้ยก็ดีใจครับที่ที่มา <laughs> วันนี้เหมือนเป็นมินิคอนเสิร์ตเลยเพราะว่ามันจัดที่ฮอลล์ใหญ่เลย True Icon Hall
feel deep talk ด้วยนะ
เออมีมี
อะไรครับ
deep talk เบาๆบนเวที
ใช่มีมันวันนี้เหมือน fan meeting เลยมี deep talk บนเวทีด้วยอะไร
เออ ที่ดูเราเห็นมาเรามองลงมาทุกคนที่มาคือมาหาเราโดยเฉพาะเลยนะวัน่เนี้ย
ใช่ ใช ก็ดีใจครับขอบคุณที่มาหากันครับหวังว่าจะได้เออได้มีงานแบบนี้อีกอะไรเงี้ยกับ True Dtac อะไรเงี้ย
อ่ะ คุณหมอขอถามว่ากลับมาจากกลับมาจากเอ่อเที่ยว
ญี่ปุ่น
ก็สนุกดีครับก็ไปก็ไปไปที่ไปทำงานแหละแต่ว่าก็แบบว่ากึ่งๆไปเที่ยวอะไรเงี้ยกับผู้โชคดีของกิจกรรมนั้นอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับสนุกดี
ได้ไปเล่นเอ่อสกี
หนาว ใช่ไปเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดกันครับ
ในที่สุดก็ได้ไปกับเจมีไนน์แล้วเนาะเขาใฝ่ฝันอยากไปที่นี่กับ
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
อืมเป็นยังไงบ้างทริปนี้
ก็ดีครับดีครับ
อืม
ดีดีสนุกดีนะก็แต่ว่ามันอากาศค่อนข้างหนาวนิดนึง
น่ะ
ใช่พูดแล้วยังหนาวอยู่เลยเนี่ย
ไหนบอกไม่หนาว
แต่ว่าไม่หนาวเออ
แต่ว่าไม่หนาว
ไม่หมายถึงว่าคนอื่นน่ะหนาวแต่ผมมันไม่หนาวผมก็เลยชิลๆไง
ไม่หนาว
อ่า
คือผมโตแล้วเกิดที่เมืองนอกไง
อ่
โอ
เออ
้เกิด
า
ชีวิตใจ
แล้วเติบโตในเมืองนอกเนาะแต่หู
คุ้นชินกับ
ล้อเล่น
กับมือเราแดงหมดเลยนะ
อากาศ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แดงนะไม่หนาว
เอ
หูแดงเลยครับหูแดง
แดงนี่คืออะไร
เขิน
เขินอ่ะ
เขินหิมะ
เออครั้งนี้ได้ลองเล่นเป็นครั้งแรกเลยใช่ปะ
ใช่ อ่าลองเล่นเป็นครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่ครั้งที่สองในชีวิตครับ
หรออ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ใช่ ก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าก็จะมีครูที่นั่นสอนนะครับก็ขอบคุณครูที่นั่นเขาดูแลผมอย่างดีเลยเขาพาผมขึ้นไปตรงเขาข้างบนแล้วก็พาลงมาข้างล่างแล้วเขาบอกว่า
อืม อ่า อ่า
you wanna try again
อ่า
oh I'm sorry I'm ไม่ไหวแล้ว
ได้ม้วนตัวไหมตีลังกาอะไร
เออได้ม้วนตัวเตรียม
โอ้โหได้หมดเลยครับ
ไหม หรอ
ตีลังกาหมดเลยทุกท่าเลยได้ทุกท่าเลย
อุ้ยจะได้เห็นภาพนั้นไหม
<laughs> มีแฟนๆถ่ายคลิปไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
เจมีไนน์เก็บถ่ายเก็บไว้แล้ว
เจมีไนน์ก็ไปเล่นกับพี่เลโออยู่สองคนเขาเล่นเก่งไง
อ่า
เขาเลยขึ้นไปลงไปแล้วก็ไม่เห็นเขาเลยไงเราก็มัวแต่ว่าฝึกของเราอยู่
อืม
เออ
เห็นว่าครั้งนี้เหมือนไปตกแฟนๆคนที่แบบเหมือนผู้โชคดีที่ไม่ใช่แฟนคลับเราด้วยคุณ
คุณแม่คุณแม่เออแบบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แม่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็ไม่ได้ตกหรอกเขาไม่น่ารู้คำศัพท์ว่าตกหรอกครับก็ไปดูแลพวกเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอายุหน่อยอะไรเงี้ยรุ่นแบบแม่แม่ยายๆเราแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเขาเออเวลาเขาเดินอะไรเพราะว่าหิมะมันลื่นไง
อืม อืม
เออผมก็เลยแบบว่าเออเวลาเดินอะไรก็ช่วยประคองช่วยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาชอบมาจีบ
อืม อ๋อเหรอ
เออแม่แม่เนี่ยร้ายมากเลยนะคือชอบมาหยอดมุกยิงมุกใส่ตลอดเลย
เอา เออเออ
เออ
เราตั้งรับเขายังไงเอ่ย
เราต้องรับเราก็ต้องเออขอบ
ขอบคุณครับ
<chuckles> ขอบคุณครับอะไรเงี้ยเราไปเล่นกลับไม่ได้ก็รุ่นแม่เราแล้วอะไรเงี้ย
เออ รุ่นแม่เราเนาะ
ใช่
ช่วงนี้ก็นับตีตลาดนิดนึงเราเริ่มตี
เออ
ตีตลาด
ตลาดอ่ะ
ใช่เรามีตลาดฟันน้ำนมแล้วเรา
อ่าเราก็มามาตอนนี้
มีตลาดผู้สูง <chuckles> สูงสูงอายุนิด
แม่แม่
แม่แม่นิดนึง
อืมแต่แต่รู้สึกยังไงพอแบบเหมือนพอเจอทริปเนี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าชื่นชอบเราอะไรเงี้ยเหมือนได้แฟนคลับมากขึ้นอะไรเงี้ยโค้ช
อ๋อ ก็ ก็เราไม่ผมก็ไม่ได้ เออก็ดีใจแหละที่เขาเออเขาเขาเอ็นดูเราเขาชอบเราอะไรเงี้ยอืมอืมอืมดีใจครับ
เออหลังจากนี้ตีตลาดทั่วไทยเลยนะ
ตีตลาดทั่วไทยเลย
เอออยากได้อยากได้กลุ่มแฟนคลับแบบไหนอีกไหม
อ่า <chuckles> ไม่เป็นกลุ่มไหนก็ได้กลุ่มนี้ก็ดีแล้วแต่ก็คนรู้จักเพิ่มก็ดีครับ
อ่า
ใช่
อ่ะเอา moment หน่อยตอนแบบเราขึ้นในกระเช้าใช่ไหมมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอเราถึงกรี๊ดแบบ
ไม่คือต้องแก้ต่างก่อนผมไม่ได้เป็นคนขี้กลัวอย่างนั้นนะแต่ว่าคือเขาถ่าย
ขำ
YouTube กันอยู่
อืม
แล้วผมก็เลยเล่นเป็นคอนเทนต์ YouTube เลยผมก็ทำไปกลัวอะไรเงี้ยเพื่อบิวอ่าแม่แม่อะไรเงี้ยอืมใช่
อ่า แต่เสียงหลงเลยนะ
เสียงหลงอยู่นะ
เสียงมันเป็นคอนเทนต์มันเป็น acting อันนั้นนะใช่เราไม่ได้กลัวจริง
อ๋อ อ่า
นักแสดงตั้งบทบาทอยู่แล้วอะเนาะ
จริงอ่ะ ใช่ที่จริงเราไม่ได้กลัวความสูงเลยใช่
แต่เสียงหายเลยไหมวันเนี้ย
เสียงหายเลย
เออวันนี้มีเสียงหายแบบ นิดนึง
ใช่คิดเยอะพอตอนนั้น ใช่
กลับมาที่ การเวิร์กช็อปมาเป็นยังไงครับ
เวิร์กช็อปเรื่องไหนครับ
Scarlet Heart ไงพูดบนเวที
เวทีเมื่อกี้ Scarlet Heart เรา
การเล่น
ไง
พูดอยู่เมื่อกี้บนเวที
อ๋อเมื่อกี้มีหลายเรื่องนะวันนี้ปีหน้ามีหลายเรื่องไงก็เลย
อ๋อโอเค
คิดไปเลย
<laughs> อ่ะยังไงบ้างครับ
อ่าเวิร์กช็อปเหรอครับก็ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ไม่อ่าไม่ได้เวิร์กช็อปมาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
อืม
เพราะว่าต้องไปทำงาน
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปเวิร์กช็อปเรื่อยๆอยู่ครับ
อืมเป็นยังไงครับที่ผ่านมาพอได้ผ่านการเวิร์กช็อปบ้างแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจมากขึ้นไหมกับการทำงานบทละครนี้
ต้องใช้เวลาอีกหน่อยครับถึงจะเข้าใจ
อืม
ใช่เพราะว่ามันหลายอย่างเหลือเกิน
อืม
ที่ทำอะไรเงี้ย
อืมอย่างตอนเนี้ยสิ่งที่แบบเริ่มรู้สึกว่าเออมันจะสนุกละตรงเนี้ยคืออะไร
คือเวิร์กช็อปเนี่ยยังไม่ได้เจอพี่ตูเลย
เออ
คือพี่ตูน่าจะเรียนอยู่ตอนนี้น่าจะเรียนเป็นหมอฟันอยู่กำลังทำฟันอยู่
อืม อ่าก็คืออยากเจอพี่ตูละ
ใช่ ใช่คืออยากเจอพี่ตูละ
เออ
เออเจอแต่พี่ๆคุณชาย
อืม
พี่วินก็ไม่ได้เจอ
หรอ
เจอมาครั้งเดียวมั้งครั้งเดียวที่เจอพี่วินอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในขั้นเวิร์กช็อปอยู่เนาะ
ใช่ครับ
น่าจะได้เปิดกล้องปีหน้าน่าจะทันไหมลูก
ลองลองอ่าลองถามพี่ถาดู
โอ้โห ฝากถามได้ไหมพี่ฝากถามแล้วกันได้ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเออ
เอาเอาที่จะถึง
ที่จะถึงนี้ฮะ
เออที่จะถึงนี้พาราลิมปิกครับอ่ะ
สตาร์ลิมปิก
อ๋อครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
โอเคเต็มที่
เต็มที่ครับฟิตร่างกายเต็มที่ครับ เดี๋ยวลงฟุตบอล แน่นอน
ปีที่แล้วทำไว้ดีปีนี้
อืม
เราดูฝีไม้ลายมือโค้ชณัฐวัฒน์เลยยัง
กี่ประตูดี
กี่ประตูดีครับรอบนี้
สักสี่ก็พอ
อ่าตามชื่อเลย
สี่ก็ชนะชนะแล้วนะ
สี่สิบ
สี่สิบนี่ทำไง
ล้านประตู
สี่สิบทำไง
อะไรครับ
สี่สิบนี่ทำไงคะ
สี่สิบไม่รู้เหมือนกันพูดไปเรื่อย
เออ
อ่ะแล้วสมมติว่าไม่เล่นบอลเราอยากเล่นอะไรในสามอย่าง
คือผมอยากวิ่งตอนแรกอะผมอะลงวิ่งไปเพราะว่าบอลซ้ำแล้วคือผมอยากเล่นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันเก่งเกินไงเดี๋ยวคนอื่นสู้ไม่ได้ผมก็เลยอยากไปวิ่งแต่พี่ถาบอกโทรมาบอกพี่เอิญบอกว่าโฟร์ทต้องเล่นฟุตบอลนะคือโฟร์ทต้องเล่นฟุตบอลนะไม่ได้เออก็เลยต้องเล่นฟุตบอล
เออ อืมแบบนี้เราต้องบอกวิถานนะว่าแบบต้องอัดฉีดนะถ้างั้นน่ะถ้าอยากให้เราเล่น่
เออ ใช
ฉีดต้องมาละ
ฟุตบอลน่ะ
หรือว่ามัมมี่คนไหนสนใจ
เออ
ก็อาชีพได้นะเออลูกละหมื่นอะไรโอ้โหเตะเต็มที่เลยนะ
เออ โอ้ ฝากบอกไว้ตรงนี้เลย
ครับฝากบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับหยอกหยอกเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เออเออเออแล้วส่วนโชว์ล่ะเป็นยังไงบ้างเตรียมไว้แค่ไหน
อะไรครับ
โชว์โชว์คอนเสิร์ต
โชว์ก็มีครับก็จะร้องเพลงบอกเลยว่าว่าจะร้องเพลงอะไรจะร้องเพลงง้อนี่แหละ อยากให้ทุกคนลองไปฝึกร้องตามนะผมว่าผมอยากได้ยินแบบว่าเสียง
อ่า เออ
เวลาร้องเพลงง้อ
อ่ะ
ก้อง Starlympic อะไรเงี้ยเออ
เออ
ท่อนไหนท่อนไหนที่แบบให้แฟนๆมาเตรียม
ทุกท่อนเลยครับก็ไปฝึกมาทั้งเพลง
ก็เลย คือพี่โฟร์ท
อยากได้คือกล้องเสียงคือกล้องนี้
ใช่คือผมจะไม่ผมจะเต้นอย่างเดียวแล้วให้ทุกคนร้อง
เออ
ดูมันเป็นคอนเสิร์ตแบบใหม่ไงก็เลยเออให้มันเป็น
เอาละนะ แฟนๆต้องเตรียมแล้วนะ
ใช่เตรียมไปร้องเพลงทั้งเพลงเลยนะผมอยากได้ยินเสียงคุณดังๆเออขอดังๆแบบก้องๆเลย
อ่ะอ่ะพูดเรื่องเพลงมาแล้วแล้วก็เมื่อกี้ก็พูดแล้วว่าเดี๋ยวมีเตรียมมีเพลงปล่อยออกมา
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็ ไม่แน่ใจว่าจะได้ปล่อยเมื่อไหร่นะครับก็ถ้าปล่อยออกมาก็ทุกคนก็รอฟังกันนะครับผม
อืมแต่เสร็จแล้ว
อะไรครับ
ทำเสร็จหมดแล้วเข้าห้องอัดหรือยัง
แต่เสร็จแล้ว
ถ่าย เอ็ม วี หรือยัง
เรื่องนางเอก เอ็ม วี หรือยัง
ว่าเสาร์นี้ได้ฟัง
อ่า
อ่าหรือว่าทุกคนอยากให้เป็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มา
อ่
อ่
เผื่อผมอ
า
า
ยากจะทำตามอยากได้แนวเพลงช้าเพลงเร็วอยากได้อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะแบบไหนอยากได้นางเอก เอ็ม วี คนไหน
อืม
อยากให้ใครมาร้องด้วยให้มา feat ด้วยเออลองคอมเมนต์มา
ยังยังเปลี่ยนทันเหรอคะ
ฮะ
ยังเปลี่ยนทัน
ยังเปลี่ยนทันเหรอ
<laughs>
ทันเนาะ
อะไรครับ
ยังเปลี่ยน
ทันเนาะทัน
ทันอยู่แล้วครับ
ทัน
ทัน
ลองคอมเมนต์มาทันเลย
เออ
เออถ้าถึงไม่ทันก็จะทำไม่ทันอ่ะ
เออ อ่าแล้วฟังทันปีนี้ไหม
ลองถามพี่แกงส้มดู
อ่
อ๋อโอ้
เออ
า
คราวนี้ให้ไปถามพี่
อ่า
ลองถามพี่แกงส้มดู
แกงส้ม อ่า
ตอนนี้ได้ผู้บริหารสองคนแล้วตอนนี้
ใช่ ใช่ลองไปถามคำถามพี่แกงส้มดู
อ่ะทางงานวันนี้
อ่างั้นฝากวันนี้ฝาก
งาน ฝากหน่อยนะวันนี้
ทรูดีแทคอีกนิด
ครับผมก็ฝากงาน True Dtac นะครับยิ้มทั่วไทยยิ้มทั่วโซเชียลนะครับผมก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับครอบครัว True dtac ห้าจี กันนะครับผม
แล้วฝากติดตามเนาะกิจกรรมในอนาคตที่ยังมีอีกเนาะอีกเยอะเลยของโทของดีแท็ปีหน้า
ครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับกิจกรรมในอนาคตนะครับของ <laughs> เหมือนพูดตามพี่อ่ะ
เออเออเออตามนั้นเลยลูก
เออ เอาเลยอ่ะ
<laughs> ฝากติดตามนะครับกิจกรรมในอนาคตนะครับของโฟร์ทนะครับกับ True dtac ห้าจี นะครับผมเร็วๆนี้ก็จะมีให้ทุกคนได้ตามกันนะครับผมก็ไปตามที่เพจ
อื ม
True dtac นะฮะ
อ่าสมมติอ่ะเป็นแฟนใช้ True dtac แล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะ
อะไรครับ
สมมุติเป็นแฟนเนี่ยเขาใช้
เขาใช้แล้วเนี่ยมันจะยังไง
True ดีแท็กแล้วเขาจะไปยิ้มทั่วไทยกันยังไง
เร็ว
เร็ว
แรง
แรง
สัญญาณทั่วถึงครับผม
อืม
แล้วก็จะมีรอยยิ้มมีความสุข
อืม
ทั่วไทยเลยครับผมไม่ว่า
ยิ้มยังไงคะยิ้มยังไง ยิ้มยังไงยิ้มยังไง
ไม่ยิ้ม เราเล่นยิ้มอีก นี่อย่างนี้เลย
อ่ะยิ้มแบบนี้เลยนะใช้แล้วยิ้มแบบนี้นะ
ยิ้มแบบนี้เลย
เออ
รอช็อตนี้แหละมัมมี่อะรอช็อตนี้แหละ
insert insert ได้เลยจ้าหัว